สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับเวลานี้เจ้าเชอได้คานอำนาจกับเจ้าหยางซึ่งก็คือกองทัพตงหูกับกองทัพซีหนานที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนั่นเองเจ้าหยางมีขุนนางแซ่หวังกับนายน้อยตระกูลมู่ที่เป็นปีกซ้ายปีกขวาส่วนเจ้าเชอก็มีกองทัพชิงไห่ของอีเหวินเย่ที่คอยหนุนหลังอยู่และยามนี้จักรพรรดิก็อยู่ในช่วงวิกฤตทางด้านทหารชายแดนแต่ละสายก็แทบลังอยู่ในนครหลวงซึ่งความจริงแล้วทหารชายแดนที่มาตั้งค่ายอยู่ในนครหลวงเดิมทีก็ไม่ถูกระเบียบอยู่แล้วและเมื่อเกิดเรื่องขึ้นมาก็ต้องถูกส่งกลับพื้นที่ประจำการอยู่แล้วแต่ไม่ว่าเจ้าเชอหรือว่าอีเหวินเย่ทหารของพวกเขาก็ล้วนประจำการอยู่ชายแดนแล้วก็มีเพียงเจ้าหยางที่คุมทัพอาชาประจำนครหลวงแม้ทหารม้า30,000ยามอยู่ในสนามรบจะไม่อาจหาญสักเท่าใดแต่เมื่อทหารชายแดนทั้งหมดได้ถูกส่งกลับไปแล้วทัพอาชา30,000นี้ก็จะกุมอำนาจสูงสุดในนครหลวงเมื่อถึงตอนนั้นหากเจ้าเชอไม่กลับไปพื้นที่ตอนเหนือพร้อมกับทัพตงหูเจ้าเชอก็จะตกอยู่ในมือของเจ้าหยางแต่ถ้าเจ้าเชอได้กลับพื้นที่ตัวเองเมื่อไหร่ผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปแม้ไม่ต้องคิดก็ชัดเจนแล้วเมื่อองค์จักรพรรดิประชวรหนักกลุ่มขั้วอำนาจก็ขับเคี่ยวกันอย่างหนักหน่วงส่วนฉู่เฉียวที่เคยนำทัพมาก่อนตัวนางเองก็ย่อมทราบในความรุนแรงไปอย่างดีนางจึงได้ปลอบอีเหวินเย่ไปว่าท่านต้องระวังให้มากไม่ต้องเป็นห่วงข้าในจวนมีทหารแน่นหนาต่อให้หมื่นคนบุกเข้ามาพวกเราก็ต้านไว้อย่างน้อย2ชั่วยามครั้งหน้าไม่ต้องแบ่งทหารมาคุ้มกันข้าแล้วอีเหวินเย่พอฟังก็กลับตะลึงขึ้นมาจึงได้กล่าวขึ้นว่าข้าแบ่งทหารมาที่จวนเมื่อไหร่กันฉู่เฉียวพอฟังก็ตกใจจึงถามไปว่าเมื่อครู่ก็มีทหารตรวจการมาที่นี่แล้วก็เฝ้าระวังอยู่2ชั่วยามอีเหวินเย่พอฟังก็ครุ่นคิดอยู่นานและจากนั้นจึงได้กล่าวไปว่านั่นไม่ใช่คนของข้าฉู่เฉียวพอฟังก็จ้องมองอีเหวินเย่ด้วยความสงสัยส่วนอีเหวินเย่ก็ยิ้มแล้วก็กุมมือนางและจากนั้นก็ได้กล่าวว่าไม่เป็นไรพวกเขาคงไม่ได้คิดร้ายฉู่เฉียวพอฟังก็ได้ถามไปว่าใช่คนของเว่ยซูเย่หรือไม่ส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ได้ตอบไปว่าถ้าข้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นคนขององค์ชาย13เมื่อฉู่เฉียวรู้ว่าเป็นคนขององค์ชาย13นางก็ตัวเย็นขึ้นมาส่วนอีเหวินเย่ก็ได้กล่าวต่อไปว่าฝ่าบาทประชวรหนักผู้มีอำนาจอยู่ทั้งหมดก็ล้วนอยู่ในวังและผู้ที่มีอำนาจโยกย้ายกำลังทหารก็มีเพียงเขาคนเดียวเมื่อกล่าวถึงตอนนี้อีเหวินเย่ก็ได้กล่าวอย่างเคร่งขรึมว่านานขนาดนี้จนตัวข้าเองก็ลืมเขาไปแล้วแม้ว่าตอนนี้ภายในห้องนั้นจะมีอากาศที่อบอุ่นแต่ว่าตอนนี้ฉู่เฉียวกลับรู้สึกว่าที่นี่นั้นเหน็บหนาวเป็นอย่างยิ่งและกระแสความเย็นนี้ก็ได้แผ่ซ่านมาถึงปลายนิ้วแล้วก็ผ่านเข้าสู่ห้วงสมององค์ชาย13เจ้าทรงนั้นเคยถูกเย็นสินตัดแขนพี่ชายก็ตายด้วยมือของฉู่เฉียวส่วนตระกูลฝั่งมารดา ก็ถูกฉู่เฉียวกับเยียนศิลนั้นเป็นคนล้มล้างราชโอรสผู้หนึ่งที่เคยโดดเด่นในอดีตแต่ในตอนนี้กลับถูกผู้คนหลงลืมไปแม้แต่คุณสมบัติที่จะเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดินั้นก็ยังไม่มีในตอนนี้อีเหวินเย่เมื่อเห็นฉู่เฉียวหน้าตาซีดเซียวเขาจึงได้กอดนางแล้วก็กล่าวว่าสิงเอ๋อถ้าอย่างไรข้าส่งเจ้ากลับชิงไห่ดีหรือไม่ในตอนนี้ฉู่เฉียวก็คล้ายไม่ได้ยินว่าอีเหวินเย่นั้นได้กล่าวอะไรนางจึงได้ผงะวูบส่วนอีเหวินเย่ก็กล่าวซ้ำไปอีกครั้งนางจึงได้ส่ายหน้าแล้วก็จับแขนของอีเหวินเย่ไว้แน่นพร้อมทั้งกล่าวอย่างชัดเจนไปว่าข้าไม่ไปฉู่เฉียวได้เงยหน้ามองดูอีเหวินเย่ส่วนอีเหวินเย่ก็กระชับวงแขนแล้วก็กล่าวว่าใกล้ถึงเวลาแล้วและทุกครั้งที่เหล่าเชื้อพระวงศ์และขุนนางได้เห็นอาการป่วยขององค์จักรพรรดิพวกเขาเมื่อกลับถึงบ้านก็มากล่าวเช่นนี้กับคนในบ้านกับผู้ใต้บังคับบัญชาว่าใกล้แล้วและเวลาของจักรพรรดินั้นก็เหลือไม่มากแล้วแต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าองค์จักรพรรดิปากเบี้ยวก็แล้วสติเลอะเลือนก็แล้วจำคนใกล้ชิดไม่ได้ก็แล้วหรือว่าเสวยอาหารไม่ได้ก็แล้วแต่แล้วสุดท้ายองค์จักรพรรดิก็ยังคงอยู่แล้วก็ไม่มีใครล่วงรู้ว่าร่างกายที่ผุพังนั้นจะดำรงคงอยู่ไปเพื่ออะไรหรือว่าความปรารถนาที่ยังไม่ลุล่วงหรือว่ากำลังรอผู้ใดเมื่อถึงป่านนี้แล้วจึงยังไม่ยอมลาโลกสักทีและในตอนนี้บรรยากาศในนครหลวงก็ตึงเครียดมาโดยตลอดก็เพราะองค์จักรพรรดิแล้วก็ไม่มีผู้ใดที่จะมั่นใจเต็มเปี่ยมดังนั้นในตอนนี้จึงไม่มีผู้ใดกล้าบุมบามนครเจิ้นหวงจึงตกอยู่ในความตึงเครียดไปถึงระดับขั้นสูงถึงขนาดที่ว่าถ้าขอทานคนหนึ่งได้แหกปากดังขึ้นมาก็อาจมีคนแตกตื่นแล้วก็ชักอาวุธออกมาแม้แต่ทารกแรกเกิดก็ไม่กล้าส่งเสียงร้องในยามค่ำคืนแล้วในเช้าวันนี้อีเหวินเย่ก็เพิ่งออกไปประชุมที่ท้องพระโรงแล้วจากนั้นคนผู้หนึ่งก็ได้มาเยี่ยมเยียนเมื่อฉู่เฉียวเห็นนางเข้าฉู่เฉียวก็ตกตะลึงขึ้นมาส่วนหญิงสาวก็ได้ระบายยิ้มแล้วจากนั้นนางได้เดินเข้ามาแล้วก็กล่าวว่าพี่หกท่านจำข้าไม่ได้แล้วหรือข้าคือเสี่ยวปาอย่างไรเล่าหลังจากที่เวลาได้ผ่านไปหลายปีเด็กน้อยตัวเล็กในอดีตก็ได้โตเป็นสาวแล้วแล้วในปีนั้นฉู่เฉียวก็ได้สาบานกับพี่ชายพี่สาวที่ตายไปแล้วว่าขอให้พวกเขารอดูว่านางจะแก้แค้นให้กับพวกเขาและพริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไป10 ปีแล้วเมื่อฉู่เฉียวได้นึกย้อนถึงวันประหารชีวิตในวันนั้นนางที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนก็ได้ยินเสียงเด็กหญิงได้ร้องเรียกชื่อของนางแล้วก็ตะโกนให้นางมาช่วยแต่ทว่าจนแล้วจนรอดนางก็ไม่ออกไปและสุดท้ายก็ทำได้เพียงแย่งชิงศีรษะจากฝูงหมาป่าในค่ำคืนนั้นเท่านั้นแล้วเมื่อแย่งศีรษะมาได้แล้วก็นำศีรษะที่ได้มานั้นไปโยนทิ้งในทะเลสาบน้ำแข็งแล้วที่ผ่านมาฉู่เฉียวก็เข้าใจว่าเสี่ยวปาตายแล้วแล้วนางก็เคยฝันเห็นเด็กสาวที่น้ำตานองหน้าในฝันและเรื่องนี้ก็ทำให้นางตำหนิตัวเองมาตลอดและด้วยเหตุผลนี้ฉู่เฉียวจึงได้โกรธแค้นอีเหวินเย่มาตลอดเมื่อนางได้ครุ่นคิดถึงตอนนี้ขอบตาของนางก็ร้อนเผาขึ้นมาพร้อมกันนั้นนางก็ได้ยื่นมือออกไป พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความปิติยินดีส่วนเสี่ยวปาก็ได้กุมมือนางไว้พร้อมทั้งกล่าวด้วยรอยยิ้มที่จืดจางว่าข้าเก่งมากใช่หรือไม่ที่ยังรอดมาได้ท่านคิดไม่ถึงกระมังและการกล่าวในครั้งนี้ของเสี่ยวปาน้ำเสียงของนางก็เต็มไปด้วยความห่างเหินแต่ทว่าน้ำเสียงนี้ก็กลับคุ้นหูนักแล้วจากนั้นฉู่เฉียวและเสี่ยวปาก็ได้เดินเข้าห้องไปด้วยกันเสี่ยวปาได้เดินวนรอบห้องรอบหนึ่งแล้วจากนั้นนางได้สูดลมหายใจแล้วก็กล่าวว่าอี้เหวินเย่ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือการชอบลมเครื่องหอมในห้องเมื่อกล่าวถึงตอนนี้เสี่ยวปาก็ได้หยิบลูกทับทิมมาคลึงในมือส่วนฉู่เฉียวก็มองดูนางด้วยความสงสัยมากมายแต่ว่านางก็กลับพูดอะไรไม่ออกตัวเสี่ยวปาได้ยิ้มให้นางแล้วก็กล่าวขึ้นว่าพี่หกไม่ต้องแปลกใจคนที่ตายวันนั้นไม่ใช่ข้าก่อนการประหารสามีของท่านได้สับเปลี่ยนตัวข้าออกมาแล้วก็เลี้ยงดูข้าอยู่หลายปีข้ากับอีเหวินเย่มีทั้งบุญคุณและก็ความแค้นแต่ที่ข้ามาวันนี้ไม่ได้มากดดันท่านเพื่อให้แก้แค้นให้พี่น้องตามที่เคยสาบานเอาไว้เพราะแม้แต่ข้าเองก็เลิกล้มความคิดที่จะแก้แค้นไปแล้วเมื่อเสี่ยวปาได้กล่าวถึงตอนนี้ลมวูบหนึ่งก็ได้พัดเข้ามาในห้องส่วนฉู่เฉียวหลังจากได้มองดูเสี่ยวปาอยู่นานนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าเสี่ยวปาหลายปีมานี้เจ้าสบายดีหรือไม่ส่วนเสี่ยวปาพอฟังก็ได้ตอบไปว่าก็เรื่อยๆอีเหวินเย่ก็ปฏิบัติต่อข้าได้ไม่เลวคิดว่าคงเพราะบารมีท่านต่อมาอีเหวินเย่ได้ไปศึกษากับอาจารย์โวหลงเขาก็พาข้าไปด้วยข้าจึงได้ร่ำเรียนเขียนอ่านตำราแต่ว่าอีเหวินเย่ก็จำกัดอิสระข้าไม่ให้ข้าไปไหนข้าเคยหนีหลายครั้งก็ถูกจับกลับมาแล้วก็เป็นเช่นนี้อยู่หลายปีจนกระทั่งเมื่อกล่าวถึงตอนนี้เสี่ยวปาได้ช้อนสายตาขึ้นมาแล้วก็หัวเราะพร้อมกันนั้นนางก็ได้กล่าวว่าจนกระทั่งมีข่าวว่าอี้เหวินเย่ได้เสียชีวิตในเยียนเปยตระกูลอี้เหวินก็ขับอี้เหวินเย่ออกจากตระกูลพวกบ่าวภายในเรือนชิงซานก็ถูกไล่ออกไปด้วยแล้วจากนั้นข้าก็เป็นอิสระต่อมาข้าได้ล่อนเล่อยู่ข้างนอกและตัวข้าเองก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งทั้งไม่เป็นวรยุทธ์อะไรทั้งนั้นสุดท้ายข้าจึงต้องไปอยู่ในหอคณิกาปีเศษแล้วข้าก็ได้พบกับองค์ชาย13แต่ว่าข้าก็ยังคงพึ่งพาบารมีพี่หกอยู่ดีเพราะข้าหน้าตาคล้ายท่านจึงเป็นที่ต้องตาองค์ชายส่วนฐานะของข้าในตอนนี้ก็คือบ่าวไพร่ในจวนหวังแต่ไปไปมามาก็หนีไม่พ้นทาสแค่เพียงยกระดับขึ้นมานิดนึงเท่านั้นในตอนนี้ฉู่เฉียวได้ยินเสี่ยวปาเอ่ยถึงเจ้าทรงนางก็พลันฉุกคิดถึงสตรีที่สวมเครื่องแต่งกายบุรุษที่นางเห็นเมื่อครั้งขึ้นเขาแล้วก็ไปกราบไหว้พระโพธิสัตว์นางก็เลยเอ่ยถามด้วยเสียงเข้มว่าเจ้ารู้แต่แรกว่าข้ามาถึงนครหลวงแต่เหตุใดเจ้าไม่มาหาข้าเมื่อฉู่เฉียวกล่าวขึ้นเช่นนี้เสี่ยวปาก็ได้กล่าวไปว่าข้าจะมาหาท่านทำไมเมื่อกล่าวถึงตอนนี้เสี่ยวปาได้หัวเราะแล้วก็กล่าวอย่างเย็นชาว่าตอนนี้พี่หกฐานะสูงส่งทั้งเป็นแม่ทัพซิ่วลี่แห่งเยียนเปยทั้งเป็นซิ่วลี่หวังแห่งเปียนถังและอีกไม่ช้าก็เป็นภริยาสีหมาแห่งตาเซียข้าเป็นทาสตัวเล็กๆถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามายายไม่ใช่ทำให้พี่หกต้องขายหน้าแล้วและในตอนนี้แววตาของเสี่ยวปาก็เปลี่ยนเป็นคมกล้าขึ้นเมื่อเอ่ยถึงคำว่าภริยาของท่านซื้อมาส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้มองดูเสี่ยวปาอย่างเงียบๆแล้วจากนั้นหัวใจที่ร้อนเผาก็กลับกลายเป็นเย็นเฉียบขึ้นมา หลังจากผ่านไปเนิ่นนานฉู่เฉียวก็ได้กล่าวขึ้นว่าเช่นนั้นวันนี้เจ้ามาด้วยธุระเรื่องอะไรเสี่ยวปาพอฟังก็ได้กล่าวอธิบายไปว่าองค์ชายจะไปแล้วข้าอยากให้ท่านช่วยทำหนังสือยกเลิกฐานะทาสให้ข้าฉบับหนึ่งแล้วก็ทำให้ข้านั้นไปกับองค์ชายได้ฉู่เฉียวพอฟังก็ถามด้วยความสงสัยว่าเจ้าส่งจะไปไหนส่วนเสี่ยวปาก็ได้กล่าวว่าจะไปไหนได้ก็ไปเยี่ยนเซอร์เฝ้าคอกม้าองค์ชายผู้สูงศักดิ์กลับถูกส่งไปเฝ้าคอกม้าเมื่อกล่าวถึงตอนนี้สีหน้าของเสี่ยวปาก็กลายเป็นหงุดหงิดขึ้นมาส่วนน้ำเสียงของนางก็เจือปนไปด้วยความขุ่นเคืองส่วนฉู่เฉียวก็ได้ถามไปว่าเพราะอะไรส่วนเสี่ยวปาก็ได้อธิบายไปว่าจะเพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพราะท่านตั้งแต่องค์ชายถูกสุนัขเยียนเป่ยตัดแขนขาดไปข้างหนึ่งองค์ชายก็เก็บตัวมาตลอดไม่เคยใยดีเรื่องราวในตาเซียในขณะที่องค์ชายอื่นๆล้วนวุ่นวายกับการแข่งแย่งราชบัลลังก์แต่ก็ไม่มีใครที่เหลียวแลเขาสักคนแต่ว่าหลายวันก่อนองค์ชายกลับโยกย้ายทหารมาโดยพลการมีหนำซ้ำก็ยังแสดงชัดเจนว่าเข้าข้างพวกท่านท่านคิดว่าองค์ชาย14ยังจะปล่อยให้เขาลอยนวลอยู่ในนครหลวงอีกหรือไม่เมื่อเสี่ยวปากล่าวถึงตอนนี้มือของฉู่เฉียวก็เย็นเฉียบขึ้นมาส่วนห้วงสมองของนางก็เกิดความอื้ออึงแล้วก็เพียงได้ยินเสียงของเสี่ยวปาที่กล่าวด้วยความโกรธเคืองว่าข้าไม่ขอให้ท่านหาวิธีช่วยเหลือองค์ชายข้าเพียงขอให้ท่านหาหนังสือราชการได้ฉบับหนึ่งองค์ชายไม่ยอมพาข้าไปข้าจะตามไปเองช่วยตักน้ำทำกับข้าวก็ยังดีเขาจะได้ไม่เดียวดายระหว่างการเดินทางองค์ชายมีพระคุณต่อข้าข้าไม่มีวันเหมือนใครบางคนที่ชำระแค้นด้วยบุญคุณหลังจากที่ฉู่เฉียวได้ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่นางก็ได้จ้องมองเสี่ยวปาแล้วก็กล่าวอย่างเฉยชาว่าเสี่ยวปาเจ้าต้องเย็นชากับข้าเช่นนี้ด้วยหรือส่วนเสี่ยวปาพอฟังก็ได้กล่าวว่าพี่หกกล่าวอะไรเช่นนั้นท่านมีฐานะอันใดเสี่ยวปามีฐานะอันใดข้าไหนเลยจะกล้าอาจเอื้อมยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเสี่ยวปากล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้กล่าวตัดบทไปว่าถ้าเจ้าพูดจาแบบนี้เจ้าก็ออกไปเถอะไม่ต้องมาหาข้าอีกแล้วข้าจะได้คิดว่าไม่เคยมีน้องสาวเช่นเจ้าอีกเมื่อกล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้รู้สึกขุ่นเคืองขึ้นมาส่วนเสี่ยวปาก็ได้แต่มองดูตาปริบๆแต่ว่านางก็พูดอะไรไม่ออกส่วนฉู่เฉียวก็ได้กล่าวต่ออีกว่าเจ้าตัดพ้ออันใดโกรธเคืองอันใดโกรธที่ตอนนั้นข้าไม่ปกป้องเจ้าไม่พาเจ้าไปใช่หรือไม่หรือว่าโกรธที่ข้าไม่แก้แค้นให้กับจือเซียแล้วก็หลินซีซ้ำยังเคารพโจรเป็นสามีเมื่อกล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวก็กล่าวด้วยความโกรธเคืองว่าหลายปีมานี้เจ้ามีชีวิตลำเค็ญใช่ว่าข้านั้นจะมีชีวิตสุขสบายข้าเข้าใจว่าเจ้าตายแล้วข้าอยู่กับความละอายใจมากี่ปีวันนี้เจ้ามาหาข้าแดกดันค่อนแคะต่างๆนานานี่หรือความผูกพันฉันพี่น้องในตอนนี้ฉู่เฉียวได้ลุกขึ้นยืนแล้วก็มองเสี่ยวปาด้วยความเย็นชาจากนั้นนางจึงได้กล่าวว่าเวลาก็ผ่านมามากกว่า10 ปีแล้วระหว่างนั้นก็เกิดเรื่องราวมากมายในสมองของเจ้าก็คิดแต่ความทุกข์และความเศร้าของตัวเองแล้วก็เอาทุกอย่างมากล่าวโทษคนอื่นข้าสงสัยจริงๆว่าเจ้าใช่น้องสาวที่เข้มแข็งและใจกล้าคนนั้นที่ข้าเคยรู้จักหรือไม่เจ้าตั้งชื่อให้ตัวเองว่าอู่ซินหรือว่าเจ้า ไม่มีหัวใจแล้วจริงๆเมื่อฉู่เฉียวกล่าวถึงตอนนี้เสี่ยวปาก็ยืนหน้าซีดนิ่งอยู่ที่เดิมแต่ว่าฉู่เฉียวก็กลับเหนื่อยล้าขึ้นมาและจากนั้นนางก็ได้หมุนตัวไปอีกทางแล้วก็กล่าวว่าเจ้าไปเถอะเรื่องของเจ้าซ่งข้าจัดการเองเมื่อฉู่เฉียวได้กล่าวจบนางก็เดินกลับห้องไปหลังจากเวลาได้ผ่านไปครู่ใหญ่เสี่ยวปาก็ได้กลับไปโดยที่ฉู่เฉียวได้มองดูนางเดินขึ้นรถม้าอยู่ไกลๆแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ครุ่นคิดถึงคำพูดเมื่อครู่ที่ว่าถูกกักบริเวณล่อนเล่ตามลำพังแล้วก็ตกระกำลำบากจนต้องเข้าหอคณิกาเมื่อนางครุ่นคิดถึงตอนนี้นางก็ได้กัดริมฝีปากแน่นและก็รู้สึกว่าหัวใจนั้นปวดร้าวสุดทนจนกระทั่งฟ้ามืดอีเหวินเย่ก็ได้มาโอบกอดนางจากด้านหลังพร้อมทั้งกล่าวว่าจะไหนไม่กินข้าวเย็นส่วนฉู่เฉียวก็ได้ซบอกอีเหวินเย่ส่วนอีเหวินเย่ก็ได้กล่าวขึ้นว่าเสี่ยวปามาแล้วฉู่เฉียวพอฟังก็ได้พยักหน้าแล้วจากนั้นนางก็ได้กล่าวว่าท่านรู้แต่แรกจะไหนไม่บอกข้าส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวว่าข้าก็อยากบอกแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเมื่อกล่าวถึงตอนนี้อีเหวินเย่ได้ยิ้มแล้วก็กล่าวว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ตามเรื่องนี้เก็บอยู่ในใจข้ามาตลอดแล้วก็ถือเป็นโรคชนิดหนึ่งหลายปีนั้นข้าก็ไม่ดีกับนางจริงๆมีหลายครั้งที่นางแอบหนีออกไปข้าเองก็เคยทุบตีนางด้วยซ้ำเพราะในตอนนั้นข้านั้นมีนิสัยประหลาดหลังจากช่วยนางก็จำกัดอิสระนางแล้วอย่างไรก็ไม่ยอมปล่อยนางไปยามอารมณ์ดีก็สอนนางเขียนอ่านตำราแล้วก็ฝึกเพลงยุทธยามอารมณ์ไม่ดีก็ชักสีหน้าใส่นางเพราะว่านางหน้าเหมือนกับเจ้าหลายปีบนเขาข้าไม่มีสาวใช้ข้างกายแล้วก็เป็นนางที่รับใช้ข้ามาตลอดตอนนี้นางมีนิสัยประหลาดข้าคิดว่าก็คงมีสาเหตุมาจากข้าเมื่ออี้เหวินเย่กล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้กล่าวขึ้นว่านางอยู่กับเจ้าซ่งมานานแค่ไหนแล้วอี้เหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวไปว่า 2-3 ปีแล้วก็มังได้ยินว่าเจ้าซ่งนั้นโปรดปรานนางมากแล้วนางก็เคยพลั้งมือฆ่าสนมคนโปรดของเจ้าทรงแต่ว่าเจ้าทรงก็ไม่ติดใจเอาความขณะที่ฉู่เฉียวได้นิ่งเงียบอยู่นานนางจึงได้กล่าวขึ้นว่านางนั้นมีใจให้เจ้าทรงส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ยิ้มแล้วก็กล่าวว่าสนใจทำไมว่านางมีใจให้ใครแค่เจ้าไม่โกรธข้าก็ใช้ได้แล้วส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าแล้วเรื่องของเจ้าทรงอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวอธิบายไปว่าเจ้าไม่ต้องห่วงเจ้าอยากคิดใช้มือปิดแผ่นฟ้ายังคงต้องถามว่าพวกเราตกลงหรือไม่เพียงแต่ข้าคิดว่าเจ้าส่งออกนอกนครหลวงก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรช้าเร็วที่นี่ก็ต้องเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่แน่นอนสำหรับเจ้าทรงแล้วไปจากที่นี่ก็ย่อมปลอดภัยกว่าส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าแล้วท่านคิดจัดการเช่นไรอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวไปว่าข้าตั้งใจให้เจ้าส่งไปเชียงหู 1เพราะอยู่ใกล้พื้นที่ตอนเหนือซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของเจ้าเช่อ 2เพราะที่นั่นนั้นเป็นแหล่งชุมนุมของชนเผ่าเชียงความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์และอากาศก็อบอุ่นด้วยส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็พยักหน้าแล้วก็กล่าวว่าเช่นนั้นก็ทำตามที่ท่านบอกเถอะส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวว่า พรุ่งนี้ข้าจัดการให้ เจ้าจะไปส่งเขาหรือไม่ เจอหน้าสักครั้ง ฉู่เฉียวพอฟังก็ครุ่นคิด และจากนั้นนางได้สั่นศีรษะแล้วก็กล่าวว่าเจ้าทรงก็คงไม่อยากพบข้า ข้าไม่ไปดีกว่า ส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวว่าข้ากลับคิดว่าเจ้าน่าพบเขาสักครั้ง เมื่ออีเหวินเย่กล่าวถึงตอนนี้ ฉู่เฉียวได้เงยหน้าขึ้นแล้วก็มองดูอีเหวินเย่ ส่วนอีเหวินเย่ได้ยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่า เจ้าอย่ามองข้าแบบนี้ข้าแค่ไม่อยากให้เจ้าเอาแต่โทษตัวเองทุกวัน เรื่องที่เกิดขึ้นในปีนั้นไม่อาจตำหนิเจ้า เมื่อฉู่เฉียวได้นึกถึงคำว่าปีนั้น ดวงตาของนางก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเลื่อนลอย แล้วภาพในวันนั้นก็ปรากฏขึ้นในห้วงสมอง ชายหนุ่มที่ยืนสง่าพร้อมกับแขนเสื้อที่ว่างเปล่าข้างหนึ่ง แล้วแขนเสื้อนี้ก็คล้ายกับกิ่งหลิวที่ห้อยย้อยลงมาสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ